สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค วันนี้เป็นวันฮาโลวีน <laughs> วันนี้โรงเรียนน้องดิมก็จัดกิจกรรมฮาโลวีนโดยที่โรงเรียนให้แต่งเป็นผีใช่ไหม ผีอะไรก็ได้ แต่ทีเนี้ยน้องดิมอ่ะกลัวแม่เลยไม่ได้แต่งผีให้ แม่ก็เลยให้ใส่กางเกงตัวนี้ น้องดิมยืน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 โชว์กางเกง นี่กางเกงลายนี่ลายฮาโลวีนใช่ไหม เป็นฟักทองผีอ่ะ แล้วก็หันหลังนี่หันหลังหันหลัง นี่หันหลังหันหลังหันหลัง นี่เห็นไหมมีผีด้วย โอเคแล้วทีเนี้ยกำลังให้น้องดิมเลือกเสื้ออยู่ว่าจะเอาสีดำหรือสีส้ม น้องดิมอยากใส่สีส้ม แต่แม่อยากให้ใส่สีดำสรุปน้องดิมใส่สีอะไรครับ
สีส้ม
โอเคอะถ้างั้น
สีส้มเหมือนอะไร
โอเคเขาบอกเขาอยากใส่เสื้อสีส้มจะได้เหมือนฟักทอง โอเคมาน้องดิมมาใส่เสื้อมาใส่เสื้อ
จะได้เหมือนฟักทอง
อ่าจะได้เหมือนฟักทอง โอเค ข้างในแม่ก็ให้ใส่เสื้อกล้ามไปก่อนกันหนาวที่โรงเรียน อ่ะโอเคนั่งลงครับนั่งลง นั่งลง ทีนี้ก็จะมีถุงเท้าสีส้มกับถุงเท้าสีขาวนักเรียนปกติน้องนี่จะสีอะไร
สี
สีขาว อ่ะโอเคอ่ะทีนี้เราก็มาเดี๋ยวจะแต่งหน้า
ขออะไร
เขียนเล็กๆธรรมดา เขียนนิดนึง เขียนให้พอแบบว่าเข้างานได้ไม่อายคนนะ
แม่ทำไมต้องมีของดีไหม
นี่นี่ไง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากนี่เขียนหน้านะ เดี๋ยวแม่จะเขียนง่ายๆเหมือนเป็นรอยเป็นรอยแบบถากๆบากๆอ่ะโอเคหันมาหันมา นี่ อ่ะโอเค อีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงเอาอะไรดีแม่แต่งไม่เป็นนะเนี่ยทุกคน
แม่
เอาสีหน่อย เอาสีกำกำเอาสีกำกำหน่อย อันนี้หลับตาไว้หลับตาไว้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นเหมือนแบบอุทัยทิพย์นะแม่เอาไว้ทาปากในอ่ะหลับตาหลับตาหลับตาไว้ลูกแม่ก็ทำให้เหมือนแบบหยดเลือดแล้วกัน
ไม่เอาหยดเลือด ไม่
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
หนูไม่เอาหยดเลือด
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันปวด
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เอา
อ่ะอ่ะโอเคนิดเดียวอยู่ไหม
พอแล้วพอแล้วแม่ เจ็บ
<laughs> อันไม่เจ็บหรอกลูก
หนูอยากเอาขึ้นเลยก็พอสอง
อ่ะนั้นเอาเอาไปไม่ใช่ตรงแก้มตรงแก้ม
พอ แม่หนูจะพอ
ตรง
อ้า
ตรงแก้มนิดเดียว ตรงแก้มนิดเดียว โอ้อะไร
เขาดูหน่อย อ่ะ
นิดเดียวเองเห็นไหม
จริงด้วยนิดเดียว
แม่เอาอีกนิดนึงได้ไหมตรงนี้มันจะได้มีสองข้างเท่ากันได้ไหม นิดเดียวนิดเดียวเอาเล็กๆเอาอันเล็กๆ โอเคน้องดิมก็แต่งเสร็จแล้วเราแต่งแบบง่ายๆเพราะว่าน้องดิมอ่ะกลัวด้วยใช่ไหมหนูกลัวใช่ไหม น้องดิมกลัวแม่ก็เลยแต่งแบบง่ายๆเด็กๆพอแบบว่าเป็นระดับอนุบาลเอ่อดูมีเลือดมีเลือดหยดที่ตาสองข้างเห็นไหมแล้วแม่ก็มีนี่นี่ด้านข้างใช่ไหมเป็นรอยบากๆหน่อยแล้วก็ด้านข้างนี้อันนี้จะบากใหญ่หน่อยเห็นไหมทุกคนเนี่ยเป็นรอยเย็บบากๆใหญ่ๆหน่อยแม่ก็จะทาสีนะทาสีออกแดงๆช้ำๆหน่อยใช่ไหมให้มันดูเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแผลจริงๆขึ้นมาโอเคน้องดิมโอเคไหมเอาแค่นี้พอเนาะถ้าถ้าวาดเยอะไปเดี๋ยวน้องดิมกลัวเองแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในโรงเรียนน้องดิมกันว่าเวลามีผีเดินเต็มโรงเรียนแล้วจะเป็นยังไง
นี เย้
น้องดิมกลัวไหม แล้วน้องดิมถ้าเห็นเพื่อนๆแต่งผีมาเยอะๆแล้วน้องดิมกลัวไหมน้องดิมจะกล้านั่งเรียนไหม หรอเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนๆไป ไปดิ ไปดิ
มา
มาดิ ไป โอเค
ถึงโรงเรียน
ตอนนี้น้องดิมพร้อมแล้วที่จะไปปรากฏตัวให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนดู ดิม จะเดินไปเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมาใกล้ๆกันกัน ให้นี่ทุกคนเป็นไงน้องดิมมาเต็มเหมือนกันนะวันนี้ อ่า น้องดิมเป็นผีน่ารักไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าน้องดิมจะมีขนมไปแจกเพื่อนๆด้วยใช่ไหม ขอดูหน่อยขนมมีอะไรบ้าง มีขนมอะไรบ้างขอดูหน่อย
ขนมปังกับมีขนม
ไหนขอดูซิขอดูเข้าไป ไหนมีอะไรบ้างอะ
แล้วก็
โอ
มีข้นมปังกับมีขน่ม
ยทุกคนดู นี น้องดิมจะเอาขนมอันนี้ไปแจกเพื่อนๆ
อันนี้ด้วย
เป็นฟันใช่ไหมฟันแดคูล่า
นี่อันนี้
อันนี้อะไร โอ้ย
กระทัน
เป็นกะโหลก อันนี้เป็นกะโหลกเพื่อนๆดู
กระดูก
ใช่ อันนี้เป็นกะโหลก โอ้ยกล้องมันไม่โฟกัส
กระดูก
มันเป็นแบบ เนี่ยเนี่ยมันเป็นกะโหลก
นี่ขนมมี
กล้องมันไม่โฟกัส
ขนมกระดูก
เป็นกะโหลก โอ้ มีฟันแดคูล่ากับกะโหลก
แม่มีขนม
ใช่ไหม อ๋อ มันมีกะโหลกหลายสี เมื่อกี้สีส้ม อันนี้สีแดง อันนี้สีดำอู้นี่น่ากลัว อันนี้สีดำ
ขอดูหน่อย
โอ้ มีหลายสี
ขอดูหน่อย
เออเอาไปแจกเพื่อนๆใช่ไหมวันนี้ วันนี้จะ
น่ากลัว
เป็นกิจกรรมฮาโลวีนของโรงเรียน ก็ ทางโรงเรียนก็จะให้เด็กๆเอาขนมไปแลกเปลี่ยนกันใช่ไหม แล้วก็แต่งผีแข่งกัน
แม่หนูอยากให้แม่ หนูหนูจะให้แม่อีกขนมหนูให้แจกขนมให้แม่
ค่ะขอบคุณนะโหจะแจกขนมให้แม่ด้วย ขอบคุณนะ โอเค
แม่แม่
อะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าโรงเรียน ไปดูบรรยากาศโรงเรียนน้องดิมกันดีกว่าว่าจะน่ากลัวขนาดไหนไปกัน
แล้วลูกเริ่มกลัวแล้วนะคะเอาละค่ะ ใครไม่ฟังที่เอ๋ วันนี้จะเดินไม่หา จะเดินแล้วนะ เอาละค่ะ